อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่โคบังไวฟ์นะครับ อยู่บริเวณหน้าปากทางคามุโรโจเลย ส่วนใครที่อยากรู้ว่าทำไมเรามาหยุดอยู่ตรงนี้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ไป สนุกสนุก ตอนแรกนึกว่า เอ้ย ภาคนี้จะไม่มีอะไรสนุกสนุกแล้ว เอาเลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ประตูซุ้มด้านหน้านะครับ โคบังไวฟ์มาทางนี้แหละ แล้วเขาบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะเซเลน่ายังอยู่ปะอ๋อ ยังอยู่ โอ้ย มีพาร์ทด้วย อืม แต่ขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิด plot hole เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ลองคิดดูสิครับว่าแบบดาเตะซังรู้จักกับยายามิอย่างเงี้ย คือเขาอุตส่าห์แบบเซตตัวละครแบบอีกเซตหนึ่งเลยนะ ตำรวจก็ยังไม่ใช่แบบไอ้นี่เลย คนที่เคยเจออย่างเงี้ย คมบังไว้ เมีย เมียกลางคืน เป็นเมียยามค่ำคืน
いらっしゃいませ。
สวัสดีครับท่าน
ご指名ありますか？
เอ่อ
ん
ต้องการเรียกเด็กหรือเปล่าครับ
ああ、ご指名ね。
เอ่อก็
お時間すぐに入れるのは、
เอ่อ ตอนนี้ที่มีก็มียูนะจังมารินจังแล้วก็คานาเอะจังครับ
ゆうなちゃんにマリンちゃん、それとかなえちゃん。写真はこちらね。
นี่มีรูปให้ดูด้วยนะครับ
ご指名がある場合はせんえん頂戴します。
ถ้าเกิดว่าขอเฉพาะคนบวกเพิ่มหนึ่งพันนะ
ご指名しないってこともあるわけか。なるほど。
ผมไม่ต้องเลือกใครก็แบบ
お客さん、当店は初めて？
นี่อ่ะ
じゃあ先にコース決めましょうか。
เป็นครั้งแรกเหรอครับ
コース？
それにオプションも。
オプション？
มี option ด้วยนะฮะ
えー、っと、それじゃあね、まず、コースはさんじゅうごふんできゅうせんえん、ごじゅっぷんいちまんさんぜんえんの、
โอ้ อ่าถ้าเลือกเวลาสามสิบห้านาทีเก้าพัน
ろくじゅうごふんがいちまんななせんえんです。
ห้าสิบนาที หมื่นสามหรือว่า หกสิบห้า นาที อ่ะเรา เรามาใช้บริการแป๊บเดียว เอากลางๆไหม หมื่นสาม หรือจะเอาเต็มที่เลย เออ หกสิบห้า นาทีนี่มีแบบ happy หรือเปล่า อ่ะกลางๆแล้วกัน
うん、ごじゅっぷんコースで。
ごじゅっぷんね。
ห้าสิบนาทีพอ
一番人気のコースですよ。長すぎず短すぎず、
ไม่
体だけじゃなくて心も癒される。
ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้ผ่อนคลายครับผม
そういうもんか。
まあ、でも別にお客さんの自由ですから。正解も間違いもないから
ไม่เป็นไรครับเป็นทางเลือกของคุณอยู่แล้วไม่มีคำตอบที่ผิดอยู่แล้ว
安心してください。ご指名はどうしましょう。
จะเลือกคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
今すぐ空いているのはゆうなちゃんにマリンちゃん、それとかなえちゃんですけど。
ตอนนี้มีอยู่เหลืออยู่สามคนครับ ถ้าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมันจะต้องเลือกคานาเอะไว้ ใช่ไหม กลับไปดูไอ้นี่ไม่ได้แล้วด้วย ผมเลือกสามคนได้ไหม ผมจำไม่ได้แล้วใคร แต่น่าจะคานาเอะ
かなえちゃんを。
かなえちゃんですね。
คานาเอะจังสินะครับ เอ๊ะ ถูกชื่อเปล่าวะ
どうかした？
หรือเปล่าครับ
かなえちゃんで間違いないね。
ต้องการใครจังหรือเปล่าครับ เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่กูเสียตังค์ฟรีใช่ไหม เอ้ยแต่เรามีแสนกว่านี่ ห้าสิบนาทีสักสามรอบก็แบบ ก็คุยมันครบทุกคนเลยแล้วกัน
ああ、かなえちゃんで。
นี่มัน
かしこまりました。
<laughs> มีชะงักเลยนะ
えーっと、それじゃオプションはね、いろいろありますけど、女の子と直接交渉してください。
กูก็จำชื่อไม่ได้แล้วไง เดี๋ยวจะทำการพาไป
オプションというと。
ต้อง option แบบ
そりゃもういろいろですよ。女の子によってはエヌジーのオプションもあります。かなえちゃんは一つだけ、目隠しプレイがエヌジーでして。
ออฟออฟเพิ่มอ่ะ โอ้ เอาแต่ให้รู้นะครับว่าคาเอะจังไม่ชอบแบบปิดตานะครับ
目隠し？
彼女はその、目を隠すとか、ちょっと怖い思いをしたことがありましてね。
อ๋อ เธอมีประสบการณ์ที่ไม่ดีตอนเธอยัง
わかる気がするよ。
สาวกว่านี้อะฮะ
最近関西のヤクザがこの辺で妙な死に方してるし。
いや、まあ、お気になさらず、
มาที่นี่เพื่อจะลืมเรื่องนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
お部屋にご案内いたします。こちらへどうぞ。
เดี๋ยวผมจะพาไปที่ห้องนะครับ เชิญเลยครับ เฮ้ยมีแปดสิบนาทีด้วยเหรอ อ่า เด็กๆ เด็กๆ อ่า เป็นแค่เกมนะ
どうぞ。
เอ๊ะ นั่นไม่น่าใช่ผู้หญิงปะ
は、羽村の。
ทำไม
お前も金ねえなりにこういう店で遊ぶんだな。
อืมสำหรับคนถังแตกอย่างนายนี่
なんであんたが、
เลือกที่นี่ เลือกสหรูหราชนะ
どういうことですか？
お前こそなんでこの店なんだ？
มีคำถามอ่ะ ก็เธอทำไมแกมาอยู่ที่นี่อ่ะ
え？なんてな。
ช่างมันเถอะ
協霊会の事件を嗅ぎ回ってるって。
อย่ามาหาเรื่อง คน คนฆ่าเคียว
もうお前の出る幕じゃねえだろ。
คนที่ฆ่าเคียวเลยอีกเหรอ
どういうつもりだ？
ไม่ใช่เรื่องที่ต้องสนใจแล้วนี่ มีปัญหาอะไรอีกอะ
そんなもん俺の勝手ですよ。
ฉันตัดสินใจที่จะสงสัยตัวเอง เอ้า
終わった事件蒸し返すんじゃねえ。
อย่าขุดคุยคดีเก่ามากกว่านี้ดีกว่า
せっかく新谷先生が無罪取ってくれたんだからよ。 <laughs> タフな探偵気取んならもっと鍛えねえとな。
ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นนักสืบหัวแข็งนี้คงจะโดนของแข็งบ้างแหละ
俺、さっきも襲われたんですよね。
ฉันโดนโจมตีแล้วก่อนหน้านี้
目出し帽のよにん組に。
ああ、
คนที่ใส่หน้ากากสกีอะไรนะ
なんだそりゃ。
あれは、
ไอ้พวกนั้นน่ะ
あんたの差し金ですから。
เป็นคนของแกหรือเปล่า
今そこに控えてんのもよにんだ。
หรือจะเป็นสี่คนนั้นที่ตามหลังแกมาก็ได้
言ってる意味がわかんねえな。
ไม่รู้เลยพูดเรื่องอะไร
だろ、健吾。
นะเกงโกะ
よたこいてんじゃねえぞ、俺！
โอ้ย อือหือน้องไม่ชอบบายโฟสนี่กูกำลังโดน บี ดี เอส เอ็ม อยู่ โดยที่กูไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เต็มใจ
かなえちゃんなら、さっきこの店辞めて国に帰ってったぞ。
เอากลับบ้านไปแล้วเหรอ
へ
今回はイエローカードで済ませといてやる。
ครั้งนี้เอาใบเหลืองไปแล้วกันนะ
お前は親父のお気に入りだからな。
เพราะบอสชอบแกมาก กูจะไปฟ้องพ่อ แต่กูไม่น่าได้เข้าไปฟ้องแน่เลย ทางสำนักงานนั่น มีแค่พ่อคนเดียวที่รักกู ที่เหลือมันเกลียดกูหมด
八神だ。
อย่างนี้
おやさんか。
หัวหน้าเหรอฮะ
おう、どうした？なんか調子悪いのか？
อ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีอะ
おやっさんとこの頭と厄介事があってね。
กัปตันกับผม เอ่อ
間に入ってもらえると助かるんだけど。
เล่นรุนแรงกันนะครับ
いや、まあとにかく組の事務所にいるからよ。
อ่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ออฟฟิศนะ เอ้ยเยี่ยมแม่งฟ้องพ่อจริงด้วยวะ
お前が来るまで待ってるわ。
わかった。
โอ้ เดี๋ยวนะ หมื่นห้าเลยนะ ได้เท่าไหร่นะ หมื่นสาม ตังกว่า อืม อดออฟเด็กเลย สักหน่อยก็ยังดี ไม่ได้เลย ไปหา หาพ่อใช่ไหม โอ้อุตส่าห์ทำคดีมาตั้งเยอะ เหลือเก้าหมื่นเลย ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆอ่ะในตัวยังมีคดีที่รับมาแล้วยังไม่ได้ทำอยู่นะยัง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 มีเคสอะไรเพิ่มเติมอยู่ แต่ว่าคิดว่ากลับมาไอ้นี่ดีกว่า เออ อันนี้อะไรอะเนี่ยรับไปสามคดี ยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็มีคดีหนึ่งบังเอิญไปเจอเป็นระเบิด ก็เลยทำเลย จริงๆก็รับมาหมดแหละ แล้วก็พอเจอคดีระเบิดก็เลยทำเลย นอกรอบ ถ้าเกิดไม่ติดแล้วแบบว่ารถแบบไอ้โดนแรงเท่ากันนะ โอ้ สบาย เรื่องฝีมือไม่แพ้ใครอยู่แล้ว มันติดเรื่องแบบว่า part อะแค่นั้นแหละ ชั้นไหนอะชั้นสอง จะต่อยกูเลยไหม มาหาพ่อไม่ได้มาหามึง อย่าไปเดินชนโต๊ะเขา เดี๋ยวไม่ทะเลาะกัน ไม่ถอดรองเท้าเดี๋ยวเหรอ
まあ、座れよ。はあ、いきなりだがよ、多忙。結論から言うぞ。
ん？
お前が羽村と何か揉めたとしても、
ไม่รู้ว่าระหว่างนายกับฮามุระมีอะไรกันนะ
俺がしてやれることは何もねえ。
แต่ว่าพ่อช่วยอะไรไม่ได้เลย
なんだよ、おやっさん。
หมายความว่าไงช่วยไม่ได้แล้ว
ちょっと待ってくれ。話も聞いてくれないのか。
ไม่คิดว่าจะอยู่ข้างผมเลยด้วยซ้ำเหรอ
話聞いたって時間の無駄だからな。
แกก็แค่เสียเวลา
羽村は
ทำเสียเวลา
組の稼ぎ頭でよ。今の俺は
ฮามูระเป็นคนที่ทำให้มันมีเงินหมุนอยู่ใน
その小遣いで細々やってる。
Family ตอนนี้
ただの飾りだ。
ทุกอย่างเริ่มจากเขา ถ้าขาดเขาไปชิบหายแน่
うちの組のもんは確かに俺の言うことはよく聞く。だが、
ไม่ผิดหรอก
それがハムラの指示と勝ち合った時には、
คนใน แก๊งอ่ะทำตามที่ฉันขอแต่ว่าฮามุระมันเป็นคนที่ทำให้แก๊งยังอยู่
どうだろうな。多分俺の言葉は聞かなかったことにされちまう。
ใครจะรู้บางทีพวกเขาอาจจะไม่ฟังฉันก็ได้
どうしたんだ、おやっさん。いつからそんな。
มันเป็นมาอย่างนี้มานานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
昔、お前を面倒見てた頃が、
เป็นปีหลายปีแล้ว
俺は一番花だったよ。
ช่วงเวลา prime time ของฉันมันจบไปตั้งแต่ตอนที่ฉันเลี้ยงดูนาย
おやっさん。
それでも怪盗がいりゃ、
ขึ้นมา แต่ว่าไคโตะยังอยู่แถวนี้แล้วก็
ここまでハムラが力持つことはなかった。
บางทีฮามุระอาจจะไม่สามารถ control แก๊งก็ได้
まだ話の途中だ。
ยังไม่เสร็จ
いや、今終わった。
มาเสร็จแล้ว เอ้า พ่อ
羽村の頭から
ผมมี
八神さんに伝言です。
message
ここを出たらすぐにおいでいただきたいと。
Go see him right away
場所は中道通りの喫茶アルプス。
อยู่ที่คาเฟ่เอฟ อยากจะคุย โอ้ มึงไปเข้าไปจัดกูใน
もう一度話がしたいとのことで。
そうか。
โอ้ไปจัดกูในอ่างอบนวดมึงไม่ต้องคุยกูแล้วแหละ
気が向いたら行くよ。
あまりうちの頭を怒らせんなよ。
อย่าทำให้เขาโกรธนะครับ
てめえも目えぐられんぞ。
เดี๋ยวก็เสียตา อ้าว อะไร ทำไม อย่านะ เธอมาพูดอะไรนะ เสียตรงเสียตา เดี๋ยวเหอะ ใช่ไหมนี่แหละเอฟ ร้านนี่แหละ แหมมันนัดร้านหน้าซอยบ้านกูเลยเนี่ย ไหน อยู่ในร้านรอหรือยัง ส่องดิ ไม่เห็นมีนี่ มันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปในร้านนะ ไม่มีคนอยู่เลยเชื่อป่ะ
いらっしゃいませ。空いている席どうぞ。
อ้าว ยัง เออ โชคดีคนยังอยู่ ไม่ใช่ว่าธรรมดาควรจะมาแล้วเหรอวะ หลังร้านเหรอ อ้าว เกิน อ๋อ เขาให้นั่งรอตรงโต๊ะว่าง โอเค เกมมันต้องกดนู่นกดนี่ โอเค มัน interact เยอะก็ดีแหละฮะ แต่มันเป็นขยักขยักกันเนาะอืม เข้าประตูหลังนะ
情けねえ野郎だ。親父に泣きつくとはな。
อย่าคิดว่า จะร้องไห้ไปหาบอสอย่างนั้นก็ได้
ふざけた真似しやがる。
เนี่ยมันแย่มากเลย
俺はただ
ก็แค่คิดอ่ะ
頭とこじれた件をおやっさんに報告した方がいいと思ったんです。
บางทีอาจจะแบบไปบอกบอสให้รู้ แล้วจะได้จัดการฟาดตูดนายซะหน่อย
いらねえよ。お前がおとなしくしてりゃいいだけの話だ。それとも、俺の言葉が足んなかったか？
ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก
いえ、今のでやっとわかりました。
ทำไมวะ
じゃあ、
ไม่ต้องบอกกูได้กูเอาซะเห็นภาพเลยกูโดนตอก
これで手打ちです。
まだ話は終わってねえぞ。
อะไร โอ้ เกงโกะตอนแรกกูก็ชอบมึงนะ แต่กูสัญญาว่าถ้ามีโอกาสกูจะต่อยมึงให้ยับ กูจะสืบเรื่องมึงด้วย โอ้ รุนแรงกับกูจังเลยอ่ะ
どうせ口で言っても聞かねえんだろう、
นี่มันจะมาให้การสั่งสอนเอ๊ะ
ターボ。ガキの頃からそうだったもんな。
แกเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
お前は周りにいくら笑われようがよ、
ไม่ว่าพวกคนเขาจะหัวเราะยังไง
夜間通い上げて、とうとう司法試験まで通っちまった。
แกยังคงเรียน
どうせ今も腹ん中じゃ手引かねえ気なんだろ
อ๋อเรียนเรียนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะผ่านเนี่ย
う。元弁護士だろうが、
อดีตทนายความหรือไม่ยังไงก็ตาม
所詮はゴロつき上がりだ。
แกก็โตมา
やっぱ無知でしつけねえとな。
ด้วยมือนักเลงอยู่เลยอะความเจ็บปวดไม่มีผลแกแกหรอก โอ้ เล่นในนู้นยังไม่พออีกเหรอ
尾崎。
อ่ะมึงจะโดนด้วยอีกคนนึงอ่ะกูรู้ชื่อมึงแล้วมึงโดนแน่ โอ้ยรุนแรงกับกูจัง แล้วกูตอบโต้ไม่ได้เนี่ยนะ มึงจะโดนกูเล่นอย่างหนัก กูสัญญา มึงไม่ให้กูสืบกูจะสืบ มึงต้องโดน ใครโตอยู่ไหนวะ
こいつで目をえぐってやる。
ทีนี้เดี๋ยวรู้ใช่ไหมว่าแกเสียตาเป็นยังไง
やめろ。
なんてな。
อะไรวะ
てめえ、何やってんだこれ。いっぺん死ぬか。ああ、
もう構わねえ。ぶっ殺せ。
เอ้า อะไร
ふざけやがって。
โอ้โห
お前ら順番守れよ。
はあ？
次は俺の番だろ。
มึงสนุกกันไปแล้วได้เวลากูสนุกบ้าง เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ เฮ้ยตัวตัวเหรอ เฮ้ย มึงรู้ว่าในกลุ่มอย่างเงี้ยมึงมาคนแรกแสดงว่ามึงกระจอกสุด
ぐちゃぐちゃにしてやんよ。
ไปลงไปนอน มาดิ คิดว่าตัวใหญ่แล้วกลัวเหรอ เอ้ยนี่พวก โอ้มึงเอาพวกมาด้วยอ่ะดิ แป๊บนึงเปลี่ยนสไตล์ก่อน โอ้ไม่โดน ทำไม Quick Time Event เป็นสิ่งที่มีก็ดีฮะแต่ว่าเอาจริงๆมีภาคที่ไม่มีแล้วสนุกอยู่นะ Quick Time อะ เรารู้สึกว่าไม่มีดีกว่า โอ้ยเพราะว่ามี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 แผลล็อกแล้ว นี่เนี่ยกูจะเป็นโกคู โอ้ยจบจบแมตช์นี้ไปหาหมอด้วยนะ เนี่ยอยู่ดีก็ต่อยกูไม่มีเหตุผล
しっかり狙え、健吾。心臓だ。
อ๋อ
撃つなら自分で撃てよ。
ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ ยิงเองดิ
いや、やっぱり目打つか。両目をちにけ。
เอ้าเอาเถอะ เอาแบบหว่างคิ้วเลยระหว่างตาสองข้าง
男になれや、健吾。
กล้าเลยดิว่า เออ
お前。
เอ๊ะ อ้าว
逃げるよ。ついてきて。
พอหนุ่มหน้ากาก
何やってんだ。
ไม่ถามสุขภาพกูสักคำให้กูวิ่ง เปลี่ยนจากวิ่งไล่เป็นวิ่งหนีไหมเนี่ย แต่ยังให้วิ่งยังให้วิ่งไล่อยู่ แต่เป็นวิ่งตามใช่ไหมจะจะไม่ปาอะไรออกมาใช่ไหม เฮ้ยอือหือ ใครไปจอดจักรยานอย่างงี้วะเนี่ย
しつこいね。
ทำไมไม่ออกไป <laughs> วิ่งตรงถนนใหญ่วะ
もっと早く。
หลบหน่อยก็ได้ อ้อมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก โอ้โห ออฟฟิศเลย มึงทำพ่อมึงไหมเนี่ย
やっべえ。
เอาหาย เราจะขึ้นไปนู่นก็คงไม่มีใครตามทันแล้วแหละ มึงคิดว่าว่ากูจะขึ้นไปได้หรือเปล่า
くそ。
เฮ้ย
悪い、ちょっと借りる。
เออแป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอยืมแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็ได้ครับ
うお。
เฮ้ย มันมีปืน เฮ้ย อื้อหือ กำลังเพลิน โอ้โอ้ เอาอะไร เอาปุ่มไหน โอ้ เวอร์วังมาก ไม่ให้ตีหรอก อันนี้เกมไม่สอนนะเนี่ย เฮ้ย อือหือ เอาโอเค เอาแล้วสเก็ตบอร์ดจะไปคืนเขายังไงอะ บอกยืมเข้ามานะ
しつこいね。
พูดตรงๆนะ ไปวิ่งบนถนน ง่ายกว่าเยอะ กว้างด้วย
あいつら諦めたかな。
มันไม่ตามแล้วเหรอ ไม่รู้
勘弁してくれよ。
ให้กูพักบ้างเถอะ
もっと早く。それでほ
ไม่ตามมาแล้วนะ เอ๊ะแล้วนายเป็นใครกันแน่เนี่ย เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม เหนื่อยแหละ
お前、
เฮ้ย
何なんだ。
แกเป็นใครอะ
その前にお礼はないの？
ไม่ใช่ว่าครั้งนี้จะขอบคุณกันหน่อยเหรอ
お前は昼に俺のスマホを
หลังจากที่ขโมยโทรศัพท์ใช่ไหมนะ
でも返したじゃん。
แต่ก็คือแล้วนะ
なんで取った？
แล้วขโมยทำไมอ่ะ
なんで返した？
แล้วคืนทำไมด้วย
あの時しつこい警官に追われててさ。
ตำรวจมันตามฉันมาไม่ยอมลดละเลยอ่ะ
そしたらあんたが電話してて、
ฉันเห็นโทรศัพท์นาย
それでパッと計画を思いついたわけ。
แล้วก็มีแผนโผล่ขึ้นมา
計画。
แผนเหรอ
うん。
ใช่
まずスマホを奪うでしょ。
ในแรกฉันเห็นโทรศัพท์นาย
すると
แล้วก็รู้ว่านายจะต้องตามฉัน
あんたは僕を追いかけてくる。後から来た警官たちは
แล้วตำรวจก็จะเห็นว่านายวิ่งไปทางเดียวกัน
僕と同じ方向に走るあんたを仲間だと思
ก็จะคิดว่า นายเป็นหนึ่งในพวกฉัน
う。で、あんたが捕まってる間に僕は逃げる。
ฉันก็สามารถหนีไปได้ในระหว่างที่นายโดนจับ แป๊บหนึ่งนะ เอาจริงๆอ่ะ เอาเป็น เอาเป็นว่าถ้าเกิดมึงขโมยโทรศัพท์ไปแล้วกูยืนนิ่งๆอ่ะ ตำรวจจะมาถาม มันหยุดถามกูมากกว่า ครับ คงไม่ขนาดนั้นหรอก
ま、あんたまで逃げ切るとは思ってなかったんだけどさ。お互い結果オーライだったでしょ。
แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าแผนสุดท้ายจะไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังไว้ก็
じゃあ今はなんで俺を助けた？
ยังโอเคอยู่อ่ะ
そりゃあ。あれ、
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไปทำไมวะ
なんでだっけな。
変なやつだな。
แกม
まあ一応
คนแปลกๆฉันคิดว่า
スマホの件じゃ迷惑かけたしさ。でもそれで今は命が助かったんだから、
มันคงแกล้งทำเป็นขโมยโทรศัพท์นาย
あんたラッキーだよね。
แต่ว่าฉันก็ช่วยชีวิตนายนะ
そうかもな。
ก็เหมือนอย่างนั้นนะ
助かったよ。
ขอบใจที่ช่วย
ならこれでチャラね。
งั้นเราก็เสมอกันแล้วนะ
なあ、
นี่
なんで窃盗団なんてやってんだ。
ทำไมถึงมาเป็นโจรล่ะ
いい若いもんがもったいない。
はあ？
เสียช่วงเวลาตอนเด็กอย่างนี้ไปนะ
そんなに暇なら
ถ้าเกิดนายเบื่อ
俺の仕事手伝わないか。
มาทำงานกับฉันไหมล่ะ
ヤクザに狙われるような仕事？
ทำงานกับยกยากุซ่าอยากตายเหรอ
冗談でしょ。
さっきのやつらは東城会の松金組だ。
แต่คนพวกนั้นเป็นคนของโทโจ
他に協霊会とも俺は揉めてる。
<laughs>
ฉันกำลังขุดคุยเรื่องของเคียวเลอยู่
ちょっと面白そうではあるけどさ。
นี่คุณรู้เนี่ยครับว่าจะขายงานยังไงอ่ะ
僕らまだお互いに信用できないでしょう。
แต่ผมไม่คิดว่าพวกเราจะเชื่อใจได้ขนาดนั้นในมิซัง
八神さん。
お前、
เดี๋ยว
俺の名前を。
จะไปรู้ชื่อฉันได้ไงอ่ะ เอาจริงๆนะ มึงดังจะตาย จบแล้วเหรอ เออพระเออ chapter นี้มันเกมมันไม่ได้พาเราจูงลากไปไปเรื่อยๆนะ ก็เลยอาจจะ สั้นหน่อยนะ แต่ก็นั่นแหละ ก็เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาครึ่งชั่วโมงคือเราจะเราจะทำ part หนึ่งประมาณชั่วโมงนึงใช่ไหม อีกครึ่งชั่วโมงอยู่ที่ตู้เกมแล้ว นะ ก็เราเราตัดตัดแบ่งกันเลยกันนะ โอเค งั้น part นี้ผมว่าก็พอไว้เท่านี้แหละ จบแค่นี้ก็แค่นี้พอนะ เราจะไม่ข้าม chapter กัน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เอ๊ะ อ้าว ยังไม่ ตอนนี้ผัวผมเนี่ยก็เฮ้ยแบบ เอ้ย อีกนิดหนึ่งนะ อีกนิดหนึ่งนะ ยังไม่ได้นี่เลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Judgment ครับ ไม่ต้องขึ้น intro แล้ว จะปิดคลิปแล้ว โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามโซเชียลด้วยนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter นะ เวลามีคลิปใหม่ลง YouTube เราก็จะไปแจ้งที่นั่นนะครับ แปลกมากนะครับ เปิดปุ๊บ ปิดเลยนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันต่อ chapter ที่สามครับ จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวไปรอกันตอนนู้นนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว พบใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ